หลายคนที่กำลังติดตามคดีความของผมอยู่นี้ว่าเหลือกี่คดีแล้ว ผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนตรงๆครับว่า ผมต่อสู้คดีมาโดยตลอด ไม่ได้ประวิงเวลาอย่างที่หลายคนกล่าวหาว่าผมพยายามหลบเลี่ยงที่จะมาขึ้นศาลยกเว้นติดประชุมสภา เพราะผมไม่เคยขาดหรือลาการประชุมสภาแม้แต่วันเดียว ตั้งแต่เป็นสสมาไปตรวจสอบได้ ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ตรงกับประชุมสภา ผมจะต้องขอเลื่อนศาลอันนี้เป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญครอบคลุมให้ไว้ให้สิทธิ์ของผมในการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร คดีของผมศาลได้มีคำพิพากษาไปแล้ว 11 คดีนะครับ ผมเหลือคดีในชั้นศาลเพียงแค่ 4 คดีครับ จะเห็นว่าผมต่อสู้คดีมาตลอดครับ แล้วก็ไปฟังคำพิพากษามาทุกนัดครับ 11 คดีศาลพิพากษายกฟ้องไปแล้ว 3 คดีอัยการสั่งไม่ฟ้องอีก 1 คดี แล้วส่วนอื่นที่เหลือคือโทษปรับครับ ปรับเงินนะครับ1,000 บาทบ้าง 2,000 บ้าง 5,000 บ้าง 10,000 บ้าง แล้วแต่คดี โดยเฉพาะคดีพรบชุมนุม และพรกฉุกเฉิน ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงยุคสมัยคสช.ก็มีนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคดีที่ผมโดนเนี่ยเป็นคดีที่เกิดจากการกล่าวหาของรัฐบาลที่มาโดยเผด็จการ หรือมาโดยการรัฐประหาร หลายคนไปพูดใส่ความผมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับว่าผมโอ้ยคนมีคดีความโตโต้คดีเหลือเยอะเพราะไม่ไปฟังศาลนู่นนี่นั่นไม่จริงครับ เหลือแค่4 คดีแล้วครับ แล้วจะมีพิพากษาอีกครั้งหนึ่งวันที่ 29 ตุลาคมนี้ และวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ นั่นเท่ากับว่าผมก็มีกำหนดการสืบพยานและสืบจบไปหลายปาก และสืบจบจนกระทั่งกระบวนการถึงฟังคำพิพากษาไปแล้วหลายคดีแล้วครับ ฉะนั้นใครฟังอยู่โดยเฉพาะเหล่า IO โดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามช่วยเอาไปชี้แจงแถลงไขเพื่อความเป็นธรรม อย่างน้อยไม่ให้ผมเป็นธรรม ก็ให้คุณไม่ถูกดูถูกดูแคลนว่าเป็นคนไม่เข้าใจและไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ